เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาอยู่ในเกม Palworld ครับวันนี้ผมจะมาลุยบอสตัวสุดท้ายครับทุกคน ซึ่งผมจะไม่ลุยโดยลำพังครับ เราจะสร้างกับดักครับแล้วก็ <laughs> ขนพวกที่บ้านเรามารุมกระทืบพวกมันนะครับเพราะว่ามันมี2คนครับมันไม่แฟร์กับเราเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราจะ จัดครับจัดสถานที่เพื่อฆ่ามันนะอยากจะจับเหมือนกันแต่ว่ามันน่าจะยากพอสมควรหรือเปล่า <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะมาสร้างกับดักครับแต่เราจะล่อมันเข้ามาในนี้กันนะ โอเคเรามาสร้างกันต่อกันอาจจะล่อมันมาในกรอบนี้ครับเสร็จแล้วเราก็สลิงขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจไปกัน มาเดี๋ยวเราตั้งอันนี้ไว้ด้วยครับ จัดไปแบบนัวๆเอาไว้เผา มันพังง่ายเปล่าวะ <laughs> มันน่าจะพังง่ายอยู่โอเคเรียงอย่างนี้เลย จัดไป สร้างจากอันในกันเราจะโดนเองหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยว เราจะเบิร์นน้องด้วยนะจัดไป <laughs> โอเค แล้วก็อันต่อไปที่ผมจะสร้างครับ ก็คือเจ้าสิ่งนี้นะ ระเบิด <laughs> ระเบิดครับ โอเค ผมว่า ป้อมตรงนี้มันระเบิด มันพังแน่เลย นี่ครับเราเตรียมมาเยอะครับเตรียมการมาดี มาดิไม่รู้ว่ามอนหรือว่าคอมผมนี่จะตุยกัน <laughs> เดี๋ยวเรามารอดูครับ รอดูพร้อมกันโอเค ตรงนี้ระเบิดล้วนครับ มันมีอย่างอื่นด้วยนะแต่ว่าผมเตรียมมาน้อยแช่แข็งก็ได้ แซมๆไปครับ สอดแทรกเข้าไป โคตรทุ่มทุนบอกเลย <laughs> บอสตัวนี้ เล่นเอามันนะครับ เอาแบบลองมั่วๆตัวๆไป หวังว่าจะได้ผลอยู่ ผมว่าป้อมแตกอะ <laughs> ป้อมปราการตรงนี้แตกกันผมว่า โหยังเหลือเยอะอยู่เลย แต่ไม่เป็นไรเรามีเยอะ รัวๆ อ่ะสายฟ้าต่อครับ อันนี้เอาไว้ช็อตน้อง เผื่อแบบเอาไม่อยู่ แถบอันใหญ่ๆอันนี้ สร้างเลย เดี๋ยวพอก่อน พอก่อนครับ อ่ะเปิดรอบๆเลย โอเคเสร็จแล้วอันนี้นะ เป็นป้อมปืนครับ ป้อมปืน ผมว่าต้องห่างหน่อยวะ ถ้าไปใกล้ๆเกินแม่งโดนแรงระเบิด เอาสักตรงนี้ก็ได้อ่ะ โอเค เราเหยียบเองเป็นไรปะวะ ไม่เป็นเนาะของเราเอง <laughs> โอเค แล้วก็ตรงนี้ โอเคสองฝั่งไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังสร้างไม่เสร็จ ใจเย็นนะเว้ย ใจเย็นนะเว้ย ทำไมมันเดินอย่างนั้นวะ เสียวอยู่นะเนี่ย เสียวว่ามันจะทำเราหรือเปล่าวะ <laughs> ยังไม่ได้เอาพาวมาลงด้วย หานูบีสก่อนนะครับ โอเค ไปซ่อมเลยเพื่อนอย่าไปต่อยใครครับ <laughs> อย่าไปต่อยใครนะเว้ย ต้องคอยดูดกลับนะ โอ้มันวิ่งอยู่วนๆต่อหน้าเลย เรายังไอ้นี่ไม่เสร็จใจเย็นใจเย็นยังเซ็ตอยู่เลย อยากเหยียบระเบิดจัดไงเห็นไหม <laughs> เดินมาใกล้ๆหมดเลยเว้ย เวล50ทั้งคู่โอ้ยเสียวเสียวเสียว ไม่มีใครไปทำอะไรมันคงไม่มากระทืบเราหรอกนะ เดินช้าซะด้วย <laughs> เดินช้าซะด้วย ไอ้ป้อมปืนนี้ผมยังใช้ไม่เป็นนะมันต้องใช้ตัวที่เป็นมี skill ไอ้เนี่ยติดตัวช่างฝีมืออนูบิส ขี่ยิงได้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะค่อยมาลองกันครับ ได้ลองตอนนี้แหละ โอเค อย่าไปตีใครนะเว้ย เก็บก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่ไว้ใจอันนี้มันยิงได้เปล่าวะ ไม่แน่ใจไง ไอตัวข้างหลังนี่เดินช้านะแต่ตัวนั้นเดินโคตรเร็ว บอกเลยก้าวแรกที่เดินเข้ามานี่ ตัวระเบิดแน่นอน <laughs> วางแบบไม่ยั้ง สแปมรัวๆ บอสอาจจะตัวแตกได้ หวังว่ามันจะใช้ได้ดีนะเพราะว่าผมไม่เคยใช้ <laughs> เคยใช้ด้วย กะจะมาลองในตัวสุดท้ายนี่เลยบอสตัวสุดท้ายนี่โอเคเดี๋ยวเอาพาวลงเลยครับ ใกล้เสร็จแล้ว จัดตำแหน่งกัน ต้องคัดตัวดีๆนะเดี๋ยว อันนี้ไว้นี่ ของผมใส่ได้20ตัวนะเพราะฉะนั้นใส่ไม่ยั้งอนูบิสนี่เต็มบ้านแน่นอน <laughs> ไม่ต้องห่วง จัดไป พยายามเอาตัวที่มี skill ช่างครับช่างฝีมือ จะใช้ได้ดี เนี่ยอันนี้ระดับบอสที่เราไปจับมาครับ ใช้ได้เหมือนกันจัดไป เวลเยอะ แล้วก็ขาดไม่ได้ครับเมื่อ part ที่แล้วไปจับบอส tower มา <laughs> ก็เอาลงไปด้วยเลยเลือดเป็นแสน ไม่ไหวไม่รู้ไป มีระดับบอสทั้งนั้น โอเค เราจัดบอสเสร็จแล้วครับจัดมอนจัดพลาวในสถานที่เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ เดี๋ยวนะ ไม่มีไฟฟ้า <laughs> อันนี้ไม่มีไฟฟ้า โอเคงั้นเก็บไปกัน <laughs> ไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่ได้นะอันนี้ เรามีป้อมสองฝั่งนะ <laughs> เราใช้น้องคุม โอเคกำลังป้องกันขึ้นสถานะแล้วครับ ตอนนี้ผมพร้อมแล้ว พร้อมแบบสุดๆขี่กัน ขี่ตัวที่ยิงได้กันครับ เดี๋ยวนะเปลี่ยนระฆังกัน ลืมเลย มา ตันระฆังเรียบร้อย พร้อมบวก เอาตัวไหนกันดีไอตัวนี้แล้วกันวิ่งเร็ว มาเลยเพื่อน พร้อมแล้ว มาเลย เดี๋ยวมัน <laughs> เล่นระยะไกลวะ มา มาเร็ว โอ้ยระเบิด มันได้ไหมเนี่ย โอ้โหมันโดนมอนเราโอ้มอนเราจะตาย มา เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย มันไม่เข้ามาเลยเว้ย <laughs> เออบวกมัน โอ้โหป้อมเราจะพังไปเนี่ย โอ้โหมันไม่เข้ามาในวงเลยว่ะ โอ้โหใครเป็นใครบ้างวะเนี่ย ใครเป็นใครบ้างวะเดี๋ยว บอสอยู่ไหนวะบอสอยู่ในฐานแล้ว บอสอยู่ในฐานแล้วครับโดนลุมอยู่ โอเคโดนลุมสกรรม โอ้ยเดี๋ยว หนี รอเข้าบ้านรอเข้าบ้าน โอ้เรื่องมันลดเร็วอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เออเหยียบเหยียบเหยียบเออช็อต <laughs> เฮ้ยได้ผลอยู่ เฮ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่องเอาเรื่องแต่จะตายแล้ว จับก่อนเดี๋ยวไม่ได้จับ จับก่อนจับก่อน โอ้เดี๋ยวน้องตาย เดี๋ยวแล้วกัน ลุมขนาดนี้ ลุมกันขนาดนี้ต้องจับกัน โอ้เดี๋ยว โอ้ใครเป็นใครบ้างวะเนี่ย โอ้ยกระโดดหลบด้วย ทีละตัวทีละตัว โอ้ปลาเราหิวด้วย อย่าเพิ่งหิวลูกขอจับก่อนโอเค ได้แล้วตัวหนึ่งเหลือตัวนี้ละ ลุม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  จัดไปเพื่อน สรุปตรงกลางนี่ไม่ได้ใช้เลย <laughs> ตรงกลางนี่ไม่ได้ใช้เลย เออสกรรมมันสกรรมมัน โอ้โคตรนัว บอกเลยโคตรนัวอย่างสบาย <laughs> โคตรสบาย ใช้ของหนักหน่อยดีกว่าวะ แบบหวังพังฐานอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่ตรงนั้นมันเป็นที่วาร์ปนี่หว่า <laughs> ไม่เสี่ยงเดี๋ยว ไม่อยากยิงเลย ผมต้องล่อไปที่อื่นไปด้วย มันไม่สนใจแล้วด้วย <laughs> เอาว่ะสบายอยู่ สบายอยู่ไม่ได้ทำอะไรเลยมองไม่เห็นด้วย <laughs> มองไม่เห็นด้วยประเด็นเนี่ย เฮ้ยมันสนใจเราแล้ว นี่ไงสนใจแล้วเพื่อน กระตุกหน่อยนะทุกคน <laughs> โอ้เอฟเฟกต์มันนัวเหลือเกิน โอ้พลาวเราหมดสติหลายตัวแล้วด้วย ไอตัวนี้มันตึงเหรอวะ สงสัย นี่พ่นกัน ไกลแล้วนะใกล้จะจับได้แล้วนะ พาวเราโคตรพีชีพอะ ยิงเลยสาดกระสุน นี่เจตดราก้อนเราไม่ได้ออกโรงเลยนะ <laughs> เอาไม่ได้เดินไม่ได้เดิน หิวมาก หิวมากพระเจ้า ป้องกันบ้านก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งหิว โอ้เดี๋ยว ต้องให้มันอยู่ในตำแหน่งกัน พาเราเริ่มหมดสติไปหลายตัวครับ บางทีน้องหิวแล้วน้องไม่ค่อยไม่ตีนะ <laughs> น้องไม่ skill โอเค ใกล้แล้ว กี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะ2เองเหรอลองดูก่อน12ยังนะยังก็ต้องยิงซ้ำ นิดนึง จับไปเรื่อยๆครับ เตรียม sphere มาเยอะ sphere แบบ legendary เลย ได้ยังวะ โอ้โหได้แล้ว <laughs> โอ้เรียบร้อย ดูสิประชากรเรา <laughs> เอ้า น้องมังกรขาวตายเลย โอเค ภารกิจเราสำเร็จไปได้ด้วยดีครับแต่ว่า ทุ่นระเบิดตรงนี้ <laughs> แล้วอนูบิสไปนอนให้ไฟเผา พระเจ้าทำอะไรแล้วน่ะ เลือดลดด้วยนะ ภารกิจเราเสร็จสมบูรณ์ครับแต่ว่าตรงนี้มันไม่เดินเข้ามาตามที่เราวางมาเลย <laughs> ที่หลังไม่ต้องสร้างเป็นคอกแล้วสร้างเป็นไอ้นี่ธรรมดา เรียบร้อยโอเค ก็สำหรับ part นี้ครับก็จบไปได้ด้วยดีนะก็ถือว่าเคลียร์บอสได้เร็วแล้วก็ง่ายๆ <laughs> ง่ายมากแต่พาวแล้วก็เสียชีวิตไปหลายตัวอยู่ เดี๋ยวเรามาดูผลงานเราสักหน่อยเอ้าอยู่ในตัวแล้วนี่หว่านี่ไงตัวหนึ่ง โอ้นี่มาแล้วตัวแรก สุดตึง <laughs> จับได้เลยแบบง่ายๆ น้องมี skill ขุดแร่กับเผาไฟนะ แต่ขุดแร่นี่เวล4เลยว่ะโคตรโหด เผาไฟเวล3นะ มาดูตัวต่อไปครับ เนโครมัส นี่ตัวนี้เลย อ๋อนี่ โอ้โห 2-2 เองนะ ตัดไม้กับขุดเจาะ แต่ skill เยอะนะเนี่ย ความเร็วการทำงานก็มา 2 ตัวเจอ 20 ตัวเป็นไง จุกๆ โอเคก็หากใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ